จุดนี้เป็นบนถนนสุวินทวงศ์นะครับ ซึ่งโครงการฟลอร่าวิวนะครับจะอยู่ สุวินทวงศ์ สามสิบแปด นะครับ ตัวบ้านจะ เข้าไปอีกประมาณ สอง กิโลนะครับ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวานะครับ อันนี้โครงการฟลอร่าวิวสุวินทวงศ์ สามสิบแปด นะครับ เราจะเข้าไปในหมู่บ้านนี้อีก สอง กิโล จุดนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ในโครงการฟลอร่าวิวสุวินทวงศ์ สามสิบแปด นะครับ จะถึง ตัวบ้านนะครับ อีกร้อยเมตรนะครับ ซึ่งบ้านจะอยู่ตรงขวามือ ด้านหน้านะครับ ขวามือด้านหน้าจะคือตัวบ้านสองชั้นนะครับ เนื้อที่ดิน สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ซึ่งการก่อสร้างนั้นจะเป็นลักษณะตัว แอล นะครับ ตรงกลางจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ที่เห็นนี่คือบริเวณหลักทรัพย์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ในโครงการฟลอร่าวิวสุวินทวงศ์ สามสิบแปด นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น พื้นที่โดยรอบนะครับในโครงการฟลอร่าวิวสุวินทวงศ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็น บ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่